ต่อมานะคะเราจะมาในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ เป็นการปรับปรุงในเรื่องของโอนปิดภาษีซื้อนะคะ ขั้นตอนนะคะเราจะไปเลือกที่ระบบนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีหักหน้าที่จ่ายค่ะ จากนั้นนะคะเราจะไปที่รายงานภาษี รวมยื่นเพิ่มเติมนะคะ ภาษีรวมยื่นเพิ่มเติมนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างรายงานภาษีขายขึ้นมานะคะ เราจะไปตรงช่องนี้นะคะ ช่องตั้งแต่เดือนนะคะ ให้เราใส่ศูนย์ หนึ่ง ขออภัยค่ะ ตรงช่องตั้งแต่เดือนตรงนี้นะคะ ให้เราใส่ ศูนย์ หนึ่ง ทับ สองห้าห้าแปด แล้วก็ถึง ศูนย์ หนึ่ง สองห้าห้าแปด นะคะ จากนั้นนะคะ เรารหัสเราก็เลื่อนดูนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไร ตั้งแต่คือ หนึ่ง ถึงถึงห้า ถูกต้องแล้วนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ เราจะกดปุ่มโอเคค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะขึ้นว่าให้เราพิมพ์นะคะ เราก็ลองกดปริ้นดูนะคะ ก็จะขึ้นเป็น เอ่อ รายงานภาษีอยู่ตรงนี้นะคะ ดูเสร็จแล้วกดกากบาทออกค่ะ แล้วก็กด cancel ออกนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะไปตรงที่รายงานภาษีซื้อนะคะ รายงานภาษีซื้อรวมยื่นเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ให้กดดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ เราจะไปตรงที่ช่องวันที่นะคะ แล้วก็ enter ลงมา เราจะเป็นช่วงวันที่เหมือนเดิมนะคะ ตรงมาวันที่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ สองห้ ถึง สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าแปด นะคะ จากนั้นแล้วก็เสร็จสิ้นนะคะ แก้ไขแค่นี้แล้วกดปุ่มโอเคนะคะ โปรแกรมก็จะให้ขึ้นเราปริ้นนะคะ แล้วก็ปริ้นให้ดูนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นรายงานภาษีซื้อนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะกดปิดลงไป นี่ก็จะกด cancel ออกค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะไปที่ เราจะไปบันทึกบัญชีกันนะคะ เราจะไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ และกดปุ่ม Workflow นะคะ จากนั้นเราจะไปที่คลิกที่ลงรายวันค่ะ โดยเราจะเลือกเล่มเป็นสมุดรายวันนะคะ โดยการใส่จุดและกด Enter นะคะ เลือกเป็นสมุดรายวันแล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นแล้วก็กดปุ่มโอเคนะคะ พอเราเข้ามาถึงตรง หน้าต่างบันทึกรายวันตรงนี้ให้เรากด เอฟ สาม เพิ่มนะคะ โดยเราจะเลือกลงวันที่เป็น สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงช่องรายละเอียดนะคะ เราจะเขียนว่าโอนปิดภาษีซื้อภาษีขายนะคะ และเขียน ศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ด้วยค่ะ นี่ค่ะ โอนผิดภาษีซื้อภาษีขาย ศูนย์หนึ่งทับห้าแปด นะคะ จากนั้นเราจะกด เอฟ สอง เพื่อสมดุลนะคะ เราจะมาบันทึกรายการนะคะ ลองดูว่าตรงชื่อบัญชีเราใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ แล้วก็จะดูมันจะขึ้นหน้าต่างเลือกรายการบัญชีที่ต้องการนะคะ ให้เราเลือกภาษีขายนะคะ เลือกค่ะ เราใส่ยอดเงินด้านเดบิตอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ Enter ค่ะ ไปอันที่สองนะคะ ไปตรงชื่อบัญชีโดยการใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เราจะเลือกเป็นลูกหนี้สรรพากรนะคะ ลูกหนี้กรมสรรพากรนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วกดเลือกค่ะ จากนั้นยอดจะอยู่ทางด้านเดบิตนะคะ คือ สอง เก้า หนึ่ง จุดสองศูนย์นะคะ จากนั้นรายการที่สามเราก็จะใส่จุดเหมือนเดิมค่ะ แล้วกด Enter เราจะเลือกเป็นภาษีขายค่ะ ขออภัยค่ะ ภาษีซื้อนะคะ แล้วกดเลือกค่ะ จากนั้นเราจะกด เอฟ สอง เพื่อสร้างสมดุลเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ยอดขึ้นมาเรียบร้อย เราก็จะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้นะคะ หรือไม่ให้เรากด yes นะคะ รอโปรแกรมทำงานนะคะ จากนั้นเราจะกด escape เพื่อออกนะคะ ยกเลิกการแก้ไขกด yes ค่ะ แล้วกด escape ออกอีกหนึ่งรอบนะคะ และ cancel ค่ะ เป็นการเสร็จสิ้น โอนปิดบัญชีซื้อภาษีขายค่ะ